อ่าสวย
อ่าตื่นตั้งแต่ตีไหนเนาะนางงามของเราหน้าตาสดสวยนะคะ อ่าเคลื่อนมาแล้วนะคะขบวนพาเหรดโรงเรียนบ้านนาข้อควายนะคะ อ่าเคารพประธานลูกเคารพประธาน อ่ามีไฮไลท์ไหมคะเนี่ย โอ
สุดยอดจ้ริงๆเลยค่ะ
อ่ะยิ้มนะลูกยิ้มเราเป็นนางงามนะลูกวันนี้นางงามต้องยิ้ม
ค่ะแล้วตามมาด้วยขบวนแฟนซีด้วยนะคะของโรงเรียนบ้านนาคอกควาย
อ่าดัมเมเยอร์ตัวน้อยๆน่ารักนะคะเด็กๆทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยนะคะ อ่าอันนี้เป็นป้ายนะคะแพ้เป็นพระมระเป็นผัก เป็นคน หน้าอะไรนะ
น่ารักหรือเปล่าคะ
โอ้น่ารักคือหน้าคอกควายอ่าเขาเขามีสัญลักษณ์ของเขานะคะ
อ๋อ อ๋อแล้วก็มีแล้วก็มีนะคะป้ายรณรงค์เชียร์กีฬาจนเจ็บคอพอเห็นนักกีฬาหล่อ มันคืออะไรเนาะอ่านไม่ทัน
โอ้นักกีฬาหล่อมันก็หล่อทั้งโรงเรียนทั้งทุกโรงเรียนเลยนะคะ
อ่านไม่ทันนะคะค่ะแล้วตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านดงยอนะคะ
อ่ะตอนนี้ก็กำลังเคารพประธานนะคะ โอ้ขบวนแฟนซีก็น่ารักมากเลยลูกมีสีสันอ่าสดใสเลยนะคะ เอ่อยิ้มค่ะลูกยิ้มโอ้นักกีฬาเปตองแชมป์เปตองนะคะอันนี้ได้ทุกบทบาทเลยนะคะอ่ากีฬาเป็นยาวิเศษรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะ
ค่ะและตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านกกไห่นะคะ
มาเรื่อยๆเหนื่อยก็ไม่พักนะครับวันนี้วันนี้แต่งตัวมาสวยๆแล้ววันนี้จัดเต็มนะครับต้องยิ้มเข้าไว้นะครับ มาเรื่อยๆลูกเคารพประธานด้วยนะครับเวลาผ่านหน้าท่านประธานนะครับ ขบวนโรงเรียนบ้านกกไฮนะครับของท่านผอ.สมกรก็ได้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตามมาติดชิดมาใกล้นะครับสีเขียว ดงต้องดงขวางราชบำรุงนะครับ ท่านนำทีมนะครับก็ท่านผู้บริการชิษณวงศ์พลหราชนะครับท่านผอ.ปาของเรานะครับ โอ้เสียงกองคึกคักยิ่งใหญ่อลังการ อ่าอย่าลืมเคารพประธานด้วยนะครับตรงไหนที่ยิ้มแล้วก็ยิ้มไว้ลูกอ่าฮั่น อ่าเครื่องสำอางสำอางเราเป๊ะนะครับวันนี้ รอริอันนะครับ อ่าสวยงามจริงๆนะครับนี่นึกว่าที่มัธยมนะครับ อ่าแต่จริงๆก็เดี๋ยวนี้ลูกๆเรานะครับกินดีอยู่ดีนะครับรูปร่างนะครับสูงใหญ่นะครับนักกีฬาเราก็เข้มแข็งนะครับแข่งสองวันมานี้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ รับรองไปกีฬาระดับอำเภอระดับเขตนี่สู้เขาได้อย่างแน่นอนโอ้ยนะครับขบวนสวยๆนี่นี่นี่ สวยมากเลยนะครับดรัมเมเยอร์แสนสวยนะครับมีทุกสีนะครับ สีชมพูสีม่วงสีแสดนะครับสวยงามอ้าวเลขเงินมาแล้วยังคุณนุชแตกมาแล้วบอก อ่าแตกตึก
แตกตึกแตกตึกเอาเอาอ่านเบิ่งดูบัดนี้ครูเตียงเจ้า
ตาบดี เอาวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับสโลแกนของ โปรโมชั่นพิเศษดื่มเหล้าวันนี้นะครับจ่ายอีกวันพรุ่งนี้นะครับ
แม่นบอ
ก็ตามนั้นนะครับ
ยาเสพติดทำลายชาติทำลายชีวิตนะคะ ควรหลีกเลี่ยงนะคะที่อ่านนี้ก็คืออ่านให้หลีกเลี่ยงนะคะอ่านโทษทั้งนั้นเลยนะคะ อากาศ
เอามาครับตามมาติดชิ้นมาไข่นะครับจาก โรงเรียนบ้านกลางน้อยนะครับ
ท่านผู้อำนวยการปาริชัดคำเห็นนะคะ
โอ้ดูชุดเสียก่อนนะครับอันนี้มาจากสวงสวรรค์นะครับ
โอ้
อ่า
เหมือนคุณชายเลยนะคะ
อ่านี่นี่นี่มาจากละครทีวีเลยนะครับวันนี้ตัวจริงเป็นๆมาให้เห็นนะครับ อ่าสวยงามเป็นอย่างยิ่งนี่เคารพธงนี่หนุ่มนี่ ยอดเยี่ยมเข้มแข็งนะครับหุ่นพอดีเป๊ะเลยสองคนนี่ยอดเยี่ยมนะครับจับเรียแสนสวยของเรานะครับสามชีวิตนะครับยิ้มสวยรับตังค์ที่ช่องสามนะครับ
เอาไม่ใช่สามชีวิตนะนี่เป็นขบวนเลยนะคะคุณครูกิติศักดิ์
โอ้สวยสดงดงามนะครับเอามา
โอ้ไม่แผ่วเลยนะคะกลางน้อยกลางใจนะคะเป็นแฟนคลับเป็น
นี่ นะครับชุดชุด
เอฟ ซี อยู่นะคะ
นี่หยุดยาเสพติดนะครับ Just Say No นะครับนี่เราต้องรู้จักปฏิเสธนะครับอ่าบอกว่าไม่ฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับ
ค่ะและตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านกลางบ้านหนาดนะคะ
อ่า
นำทีมโดยท่านผอสุรศักดิ์หอมอ่อนนะคะ
ปีนี้นำมาในธีมของสปอร์ตนะคะอ่าแล้วก็นักคีตะมวยไทยนะคะชุดนี้ไปโชว์ที่เขตมาแล้วนะคะก็จะมาโชว์ที่เครือข่ายเช่นกันนะคะอ่าดูดรัมเมเยอร์ของเรานะคะยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งนะคะ อ่ะยิ้มลูกยิ้มโอ้ขบวนพาเหรดขบวนดรัมเมเยอร์ไม่แผ่วนะคะสวยสดงดงามนะคะน่ารักมากลูกยิ้มค่ะน้ำมนต์คนสวย น้องไอมี่
ค่ะและตามมาด้วยขบวนสุดท้ายนะคะขบวนของเจ้าภาพของเรานั่นก็คือโรงเรียนบ้านดงติ้วนั่นเองค่ะ
อ่ารับรองนะครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับท่านผอสุริยาบอกว่านะครับปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มกว่าทุกปีนะครับขบวนพาเหรดนะครับอ่าของดีต้องมาตอนท้ายนะครับ finale นะครับอ่าปิดขบวนนะครับโอ้โหสวยสดงดงามครับโรงเรียนบ้านดงติ้วติ้วติ้วนะครับสวยงามจริงๆนะครับผู้ถือป้ายนะครับโอ้สวยยิ้มเป้ยเป้ยนะครับผู้ถือธงนะครับยอดเยี่ยมเข้มแข็งนะครับ อ่าตามมาติดชิดมาใกล้นะครับขบวนผู้ถือธงอ่าธงชาติธงสีนะครับ เรียบร้อยนะครับสวยงามจริงๆมาเรื่อยๆนะครับขบวนอันยาวเหยียดนะครับ อ่าเป็นกิโลเลยนะครับเจ้าภาพของเรานะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับในเรื่องของสถานที่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างอ่าปีนี้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ โอ้โหนะครับมีเด็กรุ่นใหม่นะครับคิดดีมีราคาไม่พึ่งพายาเสพติดนะครับ อ่าโอ้โหบุหรี่ใหญ่มากเลยนะครับต้องเอาไปทำลาย นะครับอ่าบุหรี่ยาบ้านะครับอ่าเอาไปทำลายนะครับเราต้องรู้จักปฏิเสธนะครับไม่ยุ่งเกี่ยวนักกีฬาของเรานะครับ อ่าวันนี้ขบวนนักกีฬาแฟนซีนะครับมีหลากหลาย นะครับ อ่ามาเรื่อยๆนะครับกำลังจะ เสร็จสิ้นขบวนยาวเหยียดนะครับของเจ้าภาพนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทีมงานโรงเรียนบ้านดงติ้วนะครับนำทีมโดยนะครับท่านผอ.สุริยาและก็คณะครู ทุกท่านเลยนะครับ อ่าจะเหลืออีกขบวนสุดท้ายนะครับของดุริยางค์นะครับอ่าของโรงเรียนบ้านนาข้อควายนะครับ ท่านผู้อำนวยการสุภลักษณ์นะครับอ่าบอกว่าปีนี้ก็เต็มที่เหมือนทุกปีเช่นเคยนะครับ ก็อ่านำดุริยางค์แสนสวยนะครับนำทีมโดยคุณโอมี่นะครับโอมี่บ้านบัวนะครับ สวยที่สุดนะครับ ในตำบลดงขวางว่าอย่างนั้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เรียนเชิญ